โอเค วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ที่ชอบนะคะ ชิ้นแรกเป็นจัมโบ้หมีเบรดโดนะคะ ไม่ใช่ของเบรดโดนะคะ ก็ไม่รู้จะเรียกยังไงนะ โอเค ก็เรียกไปมั่วๆนะคะ โอเค สกิทอยไส้ไหลคูม้าค่ะ เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ คือตอนนี้เพื่อนให้มาเราชอบมาก เรารีวิวลงคลิปนะคะเป็นสกุชชี่ ขนมปังสอดไส้ครีมนะคะ เป็นหน้าชาเขียวก็เมล็ดอัลมอนด์นะคะ มันแข็งอะเหมือนป๊อปคอร์นไหมยังไงไม่รู้ตรงนี้ ฮะ อะไรนะ แค่ได้เลย อันนี้เรียกให้พี่เอ็มพี่เอ็มก็จะได้อยู่อันดับไหนก็ไม่รู้ ได้อยู่อันดับเดิม โอเค อยากให้เรารีวิวอะไรก็ อยากให้รีวิวอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะคะ โอเค อุ้ย <laughs> โอเค อึ๊บ อยากให้รีวิวอะไรคอมเมนต์ได้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็อยากดูคลิปไหนก็เข้าไปดูใน YouTube ของเราได้เลยนะคะ บ๊ายบาย